ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่แห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าต้นไม้ข้างหลังผมต้นใหญ่มากแล้วก็สวยงามนะครับดูสดชื่นและก็ร่มรื่นมาก สิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับนั่นก็คือในเรื่องของต้นไม้ริมถนนริมทางเท้าครับ ท่านผู้ชมถ้ากรุงเทพมหานครนะครับเรามีต้นไม้ช่วยกันฟอกอากาศเยอะๆนะครับเราก็จะสามารถที่จะทำให้อากาศในกรุงเทพเนี่ย มีคุณภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ฝุ่นควันก็จะได้ลดน้อยลงด้วยนะครับเพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะสามารถช่วย ทำออกซิเจนออกมานะครับให้เราได้สูดดมแต่ท่านสังเกตไหมครับต้นไม้ในกรุงเทพมหานครมันอยู่ตรงไหนครับ มันอยู่ตรงเสาไฟครับ พอเวลามันแตกกิ่งก้านกำลังสวยงามเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชม ต้นไม้ถูกตัดอ๋อแม่เจ้าสงสารไหมครับบอกได้เลยว่าชีวิตใครใครก็รักครับไม่มีใครอยากถูกตัดนะต้นไม้ก็ไม่ได้อยากถูกตัดเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้อยากตัดครับแต่ผังเมืองหรือวิธีการคิดจากสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันก็คือมีการสร้างเสาไฟฟ้าเดินเสาไฟฟ้าเสร็จแล้วก็ต้นไม้ก็มาปลูกไล่ๆตามกันไปตามขอบถนนเป็นอย่างไรบ้างครับสุดท้ายกิ่งไม้ต้นไม้สร้างปัญหากับสายไฟก็ต้องมีการตัด วิธีการแก้แล้วง่ายที่สุดของกรุงเทพมหานครนั่นคือ ย้ายสายไฟทั้งหมดลงดินให้หมดครับ อย่าบอกว่าอีก5ปีเราจะลงดินให้หมดไม่ใช่ครับมันรอไม่ได้อีก5ปีอีก5ปีเทคโนโลยีมันเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องผลักดันในเรื่องของการเอาเสาไฟเนี่ยสายไฟทั้งหมดเนี่ยลงดินให้ได้ต้นไม้ที่อยู่ตามริมถนนทั้งหมดจะได้แตกกิ่งก้านได้สวยงามจะได้แผ่กิ่งก้านได้ใหญ่จะได้มีโอกาสที่จะสร้างออกซิเจนให้ชาวกรุงเทพมหานครอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะผลักดันโครงการนี้นะครับในการนำสายไฟเนี่ยลงไปใต้ดินครับ เสาไฟมีเอาไปทำอะไรครับไฟแสงสว่าง ต้นไม่จำเป็นต้องใหญ่ก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องสูงมากแต่สามารถที่จะติดไฟแสงสว่างเพื่อความปลอดภัยให้กับชาวกรุงเทพมหานครสามารถติดตั้งกล้อง CCTV จำนวนมหาศาลในกรุงเทพมหานครเพื่อสร้างความปลอดภัย เห็นไหมครับ ถ้าเราทำอะไรอย่างจริงจังนะครับทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ ผลระยะยาวมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนกรุงเทพมหานคร ถามว่ารอได้ไหมอีก5ปีอีก10ปีให้สายไฟทั้งหมดเป็นลงไปอยู่ใต้ดินผมบอกแล้วไงครับว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนคุณจะรอขนาดนั้นเลยเหรอ ปัจจุบันการแก้ปัญหาของกรุงเทพมหานครมันต้องแก้วันนี้แล้วก็ทำเพื่อสำหรับรุ่นเราในวันนี้ครับไม่ใช่แก้วันนี้ลูกหลานได้ โอเคถ้าเราช่วยกันแก้ในวันนี้จริงแล้วลูกหลานได้อันนี้คือสิ่งที่ดีครับนั่นคือเรื่องของอนาคตแต่ปัจจุบันมันต้องแก้ปัญหาตรงนี้แก้ทัศนียภาพไม่ใช่สายไฟโยงระยงระยาง บอกว่าบริษัทเอกชนสายไฟเยอะที่สุดนั่นก็คือสายเทเลคอมสายโทรศัพท์ใช่ไหมสายโทรศัพท์สาย บางที่ก็ยังเป็นสายที่เกี่ยวกับระบบแลนระบบอะไรเงี้ยนะครับอินเทอร์เน็ต ท่านผู้ชมครับ ถ้าเราร่วมมือกันพัฒนาอย่างจริงจังบริษัทเอกชนจะต้องมามีการแก้ปัญหาตรงนี้ ผมบอกได้เลยว่ากรุงเทพมหานครจะเป็นเมืองที่น่าอยู่เมืองหนึ่งจริงๆเอาละครับปัญหาทั้งหมดนะครับผมก็คงจะนำเสนอเท่านี้อย่าลืมนะครับ เรามาช่วยกันทำให้ต้นไม้ริมถนนมันมีขนาดใหญ่ มันดูรู้สึก มันจะต้องฟอกอากาศให้เราให้ได้จริงๆจังๆครับไม่ใช่โกลนนะครับไม่ใช่โกลนถุงเวลาก็ถูกตัด พอแล้วครับพอแล้ววิธีการคิดแบบนี้วิธีการทำงานอย่างนี้เทงบลงมาสิครับทำได้ครับนะครับเอาละครับวันนี้นะครับผม Kritchai พยอมแย้มผู้สมัครหมายเลข 29 ช่วงท้ายครับท่านผู้ชมถ้าท่านมีปัญหาหรือมีเรื่องราวใดๆที่อยากจะให้ผมนำเสนอทั้งแนวความคิดแล้วก็วิธีการแก้ไขฝากมาได้เลยครับทางข้อความหรือมาทางหน้าเพจก็ได้นั่นก็คือไทย Citizen Party ก็คือเพจของพรรคประชากรไทยหรือเพจส่วนตัวของผมก็ได้ครับ Kritchai พยอมแย้มเป็นภาษาอังกฤษนะครับ KRIT CHAI วรรคแล้วก็ PAYOMYAM ครับวันนี้กลับลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากอยู่ดีกินดีมีสุข อยากอยู่ดีกินดีมีสุข ต้องเลือก Kritchai เบอร์ 29 เป็นผู้ว่ากรุงเทพ
จังหวัดนะครับผมยืนยันว่าถ้าผมได้
อยากอยู่ดีกินดีมีสุข อยากอยู่ดีกินดีมีสุข ต้องเลือก Kritchai เบอร์ 29 เป็นผู้ว่ากรุงเทพ อยากอยู่ดีกินดีมีสุข ต้องเลือก Kritchai เบอร์ 29 เป็นผู้ว่ากรุงเทพ